New Lambretta เอ็กซ์ สามร้อย Color of Time สามเฉดสีใหม่จ้า อ๋อสี่สี original ยังมีขายเหมือนเดิมจ้า
ทาง เค ที เอ็ม นะครับ ผู้ผลิตรถมอเตอร์ไซค์จากออสเตรียครับ ได้นำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ในรูปแบบของรถมอเตอร์ไซค์ สตรีทไฟท์เตอร์ สอง ขนาดด้วยกันนะครับ อย่าง KTM สามเก้าศูนย์ Duke และ หนึ่งสองห้า Duke เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดครับ ที่มีการปรับปรุงทั้งในส่วนของโครงสร้าง ระบบอิเล็กทรอนิกส์ และก็ขุมกำลังนั่นเอง นับว่าเป็นการวิวัฒนาการไปอีกขั้นนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ส้มจี๊ด เค ที เอ็ม โดยเฉพาะ หนึ่งสองห้า Duke ที่ถือว่าเป็นเจเนอเรชันที่ สาม ของซีรีส์นี้แล้ว ที่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในหลาย ๆ ส่วนทำให้เกิดความแตกต่างจากโมเดลก่อนหน้านี้อย่างเห็นได้ชัด เช่นเดียวกับรุ่นที่ความจุมากขึ้นอย่าง สามเก้าศูนย์ Duke ก็มีการปรับปรุงในเชิงที่มีนัยสำคัญ แล้วก็ทำให้ตัวรถนั้นมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นด้วยครับ จุดมุ่งหมายของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับก็คือเพื่อสร้างความแตกต่างระหว่างรุ่นก่อนหน้านี้และก็รุ่นใหม่นี้นั่นเอง ดังนั้นแล้วเจ้า หนึ่งสองห้า Duke นะครับจึงมีสปอยเลอร์บนตัวถังที่เล็กกว่า สามเก้าศูนย์ Duke นอกจากนี้นะครับก็ยังมีการออกแบบเบาะนั่งใหม่ แล้วก็เติมเต็มด้วยจอแสดงผล ที เอฟ ที ครับ แล้วก็ไฟแสดงตำแหน่งแบบ แอล อี ดี Duke นะครับที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ทั้งสองรุ่นในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับจะมีถังเชื้อเพลิงที่สร้างขึ้นจากวัสดุใหม่ที่มีน้ำหนักที่เบากว่า แต่ก็มีความแข็งแรงที่ทัดเทียมกับรุ่นก่อนหน้านี้ นอกจากนี้นะครับยังมีการใส่ล้ออัลลอยแบบใหม่ที่มีการเพิ่มค่าออฟเซ็ตแบบใหม่มาให้ สวิงอาร์มแบบโค้งใหม่ที่จะมีน้ำหนักเบากว่าเดิม ท่อไอเสียใหม่ แล้วก็การวางตำแหน่งที่ไม่อยู่ตรงกลางใต้เครื่องเหมือนกับรุ่นก่อนหน้า รวมไปถึงการวางตำแหน่งนะครับของ Airbox ใหม่ ส่วนระบบกันสะเทือนด้านหน้านั้นจะใช้โช้คอัพจากแบรนด์ ดับเบิลยู พี นะครับรุ่น Apex ที่ด้านหน้าจะมีขนาด สี่สิบสาม มิลลิเมตร แล้วก็โช้คลูกสูบ ดับเบิลยู พี Apex Separate พร้อมระยะยุบตัวของล้อ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร เหมือนกันทั้งสองรุ่นนะครับ โดยที่ สามเก้าศูนย์ Duke นั้นจะมีข้อแตกต่างที่ระบบกันสะเทือนด้านหน้าจะมีคุณสมบัติในการปรับตั้งค่า rebound แล้วก็ compression นะครับ แล้วก็สามารถตั้งค่า rebound ที่ด้านหลังได้ด้วยเช่นกันนั่นเอง ระบบเบรกนะครับจะมีการออกแบบจานดิสใหม่ที่มีน้ำหนักเบากว่า โดยทั้งสองรุ่นจะติดตั้งจานดิสหน้าขนาด สามร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร และจานดิสหลังขนาด สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร เท่ากันครับ ใช้คาลิปเปอร์เบรกหน้าแบบ สี่ ลูกสูบที่ สอง ล้อหน้า และก็ สอง ลูกสูบที่ด้านหลัง ส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือเรื่องของขุมกำลังครับ โดยตัวรถทั้งสองรุ่นนั้นจะได้รับเครื่องยนต์ แอล ซี โฟร์ ซี นะครับ Generation ใหม่ ที่ผ่านการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอุปกรณ์บางอย่าง เช่นฝาลูกสูบที่ได้รับการออกแบบใหม่ ส่งกำลังด้วยชุดเกียร์ที่ออกแบบใหม่ และก็ปรับตั้งค่าให้เหมาะสมกับกำลังของเครื่องยนต์ที่มีการเปลี่ยนแปลง โดยความจุของเครื่องยนต์ สามเก้าศูนย์ Duke นั้นจะเปลี่ยนความจุจาก สามร้อยเจ็ดสิบสาม ซีซี ไปเป็น สามร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ครับ โดยเพิ่มจากขนาดของช่วงชักที่เปลี่ยนไปเป็น หกสิบสี่ มิลลิเมตร ส่วนรุ่น หนึ่งสองห้า Duke จะยังคงความจุเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ซีซี แต่น้ำหนักลดลงด้วยรูปแบบของ Single Overhead Camshaft ใหม่ ที่ลดจำนวนส่วนประกอบนะครับ นอกจากนี้ยังมีคลัตช์ พี เอ เอส ซี และก็คันเร่งไฟฟ้ามาให้อีกด้วยนั่นเอง ฟีเจอร์ครับจะมีการเพิ่มเติมระบบ Super Moto เอ บี เอส ให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับ ซึ่งระบบใหม่นี้จะช่วยเพิ่มคุณสมบัติในการขับขี่เชิง stunt ที่สูงขึ้นครับ และทำให้ตัวรถมีความแตกต่างเมื่อเทียบกับค่ายอื่นๆนะครับ ในขนาดเครื่องยนต์ที่ใกล้เคียงกัน นอกจากนี้แล้วตัวรถรุ่นใหม่ยังมีระบบ Cornering เอ็ม ที ซี มาเป็นมาตรฐานของ สามเก้าศูนย์ Duke ครับ แต่ก็จะมีโหมดการขี่ track ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ จากโหมด Street และก็ Rain แล้วก็ไฮไลท์สำคัญที่สุดของทั้งสองรุ่นนะครับ ก็คือการติดตั้งระบบ Launch Control ครับ ที่ช่วยในการออกตัว แล้วก็อุปกรณ์เสริมอย่าง Quick Shifter Plus นะครับ ที่เป็นทางเลือกสำหรับการเปลี่ยนเกียร์โดยไม่ต้องกำคลัตช์นั่นเอง ตอนนี้ยังไม่มีการเปิดราคาวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการทั้งสองรุ่นนะครับ แต่ว่าในเร็วๆนี้เนี่ยน่าจะได้ทราบกันอย่างแน่นอน ส่วนประเทศไทยเรานั้นจะมีการอัปเดตทั้งสองรุ่นนี้เมื่อไหร่อย่างไร ต้องมารอติดตามกันต่อไปครับ